บางเทื่อเพิ่นว่า คือเฮาเฮ็ดนา พ่อแม่เฮ็ดนาไว้ให้กิน ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดนาชาวนาแล้วเฮ็ดนาให้กิน ดำนาก็ดำแล้ว ปักดำก็ปักเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวก็เกี่ยวให้เรียบร้อยแล้ว ฟาดตีเรียบร้อย เอาขึ้นใส่เหล้าให้เรียบร้อย เหลืออย่างเดียวคือเอามาหุงกิน บาดนี้ พอมาหุงกินเสร็จปั๊บเฮ็ดกินบ่เป็นบาดนี้ เป็นจั่งว่าเฮ็ดกินบ่กินเนี่ยถ้าพ่อกับแม่มาหุงให้กิน มานึ่งให้กิน นะ มัวแต่ถ่าอยู่นั่นก็เลยบ่ได้กินบาดนี้ ท้องก็เลยหิวบาดนี้ หิวไปหิวมาก็นอนโคดไปโคดมาก็ตายถิ่มซื่อๆบาดนี้นะ เปรียบเปรียบเดียวคือกันกับบุญนี่ล่ะ คือกันกับทำคุณงามความดีทำบุญนี่คือกัน เปรียบเทียบอันเดียวกัน บ่มีไผเฮ็ดให้เฮาได้นอกจากเฮาเป็นคนเฮ็ดเอาเองเจ้าของ นะ การที่เริ่มต้นว่าเมื่อกี้นี่คือหยังว่าเพิ่นหาวิธีให้ เพิ่นบอกวิธีให้วิธีปลูกวิธีสร้าง วิธีปฏิบัติวิธีสร้างเฮ็ดจั่งใดนั่นแหละสุดท้ายก็คือเฮาเป็นคนเฮ็ดเอาเองบัด เฮ็ดเอาเองคิดเอาเองปฏิบัติเอาเองบัดนึกเอาเอง เพิ่นบ่ได้ซอยนึกเด้อบัด นึกบ่ได้บัด ไปดีหรือไปร้ายก็ตัวเฮาแหละเป็นคนคิดพิจารณาเอาเองบัด คันบ่คิดบ่พิจารณามันก็ไปบ่ได้บัด มันก็เฮ็ดบ่ได้บัด บุญก็ต่อบ่ได้ เป็นหยังต่อบ่ได้ท้าเพิ่นว่า คอยเพิ่นว่า มัวแต่ท่ามัวแต่คอยเพิ่นว่า พอท่าแต่คอยเสร็จปั๊บมันก็บ่ฮอดจักเทื่อ นะเป็นหยังจังว่าฮอดบ่ฮอดจักเทื่อ คอยแล้วก็คอยอีกเพิ่นว่า คือคอยตัวเจ้าของนี่แหละเอ๊ะปานใดมันสิดีขึ้นน้อ ปานใดสิมีบุญนำเขาเพิ่นว่า ปานใดสิเป็นจั่งซั้นปานใดสิเป็นจั่งซี้ มีแต่ปานใดปานใดตลอดเวลาก็เลยบ่ฮอดจักเทื่อ ก็บ่ได้เริ่มต้นบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ พอไปเฮ็ดจักเทื่อเสร็จแล้วสุดท้ายก็ตายถิ่มซื่อๆพอตายถิ่มก็มานั่งกอดเข่าต่ออีกว่านี่ปานใดน้อเป็นไผสิเอาข้าวมาให้กินน้อ ท่าต่ออีกคือเก่าเพิ่นว่า ว่า บุญเป็นตัวที่เริ่มเริ่มต้นเฮ็ดในขณะนี้เพิ่นว่าในเวลานี้ในตอนนี้เฮ็ดในไวที่สุดเพิ่นว่า เป็นจั่งไวที่สุดท่าไผบ่ได้ สร้างความหวังให้ไผก็บ่ได้ เอาความไว้ใจให้ไผก็บ่ได้เพราะว่าตัวเจ้าของเป็นตัวไว้ใจที่สุด เพราะตัวเจ้าของเป็นฮู้ตัวเจ้าของดีว่าเจ้าของนี่เป็นจั่งใดในขณะนี้ บ่มีไผฮู้นำเฮาได้ ทางนั้นเพิ่นถึงบอกว่าทำบุญให้ระลึกเพิ่นว่า นั่นล่ะเฮ็ดหยังก็คือต้องให้ระลึกให้ได้คันระลึกบ่ได้ก็คือเก่าเพิ่นว่า มันก็สิมัวแต่ไปเบิ่งคนอื่นว่าผู้ใดคือบ่ซอยคือบ่เฮ็ดคือบ่ปฏิบัติซอยเฮาเนี่ย คือบ่คิดซอยเฮาเนี่ย คือเป็นจั่งซั้นคือเป็นจั่งซี้ บ่ได้เฮาต้องเฮ็ดเอาเองต้องทำเอาเอง นั่นแหละ คือเฮาบอกให้ฟังว่าสมมุติว่าต่อไปในภายภาคหน้า เนี่ยนะ ก็คือนิทานผู้เฒ่าผู้แก่มันว่า พระสงฆ์องค์เจ้าบ่มีมันว่า เอาผ้าเหลืองผูกคอมือก็ว่าเป็นพระได้มันว่า เฮาจังเฮ็ดบุญได้ถึงตอนนั้นเฮ็ดจังได๋เฮาจังสิมีบุญ เฮ็ดจังได๋เฮาสิจังสิรอดพ้นจากความทุกข์จากบ่วงพญามารได้ บ่แม่นเฮาสิท่ารอคอยว่าปานใดน้อ ถ้าผู้ละชาติหน้าผู้ละเกิดใหม่ซะก่อนบ่เฮาสิคิดจังซั่นบ่ เฮาจังสิเฮ็ดได้จังสิได้สร้างคุณงามความดีจังสิได้ประกอบคุณงามความดีได้ นั่นแหละอย่าไปติเครื่องมืออย่าไปติอุปกรณ์เพิ่นว่า เฮาต้องหาวิธีช่วยเหลือตัวเองให้ได้ยกตัวอย่างการกินนี่แหละ ช้อนบ่มีเฮ็ดจังได๋บาดนี้ ช้อนบ่มีก็ใช้มือแหละ มือมือบ่มีจังได๋บาดนี้มือบ่มีหาวิธีให้ได้เพื่อที่ของเอาตัวรอดได้ ก็คือกันคือกับการสร้างคุณงามความดีก็คือกันเพิ่นว่า เฮาพยายามหาอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อให้สะดวกสบายที่สุด ความสะดวกสบายแล้วนั่นเพื่อจะให้เฮาเฮ็ดบุญได้ง่ายขึ้น สร้างคุณงามความดีได้ง่ายขึ้น นั่นแหละ นะครับมันสิบอกว่าบ่สร้างหยังก็บ่สู้สร้างใจเจ้าของเพิ่นว่า พอสร้างใจเจ้าของนี่มีความสุข นี่เขาเฮ็ดศาลาเห็นบ่เนี่ย นะ ลองมีความทุกข์บ่ดูให้ไปนั่งอยู่ในศาลาหลังหั่น มันสิสุขบ่ คันมันสุขนี่รับรองบ่มีหม้องนั่ง แต่มันทุกข์เพราะว่าใจเฮามันทุกข์ไง สุขคือกันพอใจว่าเฮามันสุขไปนั่งอยู่ไสก็สุขทั้งนั้น นั่นแหละไอ้ตัวนี้ตัวสำคัญที่สุดที่เฮาต้องคิดและก็ต้องพิจารณาอยู่เป็นประจำ ถ้างั้นจะคิดว่าที่พึ่งเหมือนว่า นั่นนะที่พึ่งอื่นไม่มีอีกแล้วเหมือนว่า เป็นอย่างที่บ่มีที่พึ่งอื่นเหมือนว่า อะไรเป็นที่พึ่งอะไรเกษมเหมือนว่า พุทโธธัมโมสังโฆเหมือนว่า เป็นอย่างว่าพุทโธธัมโมสังโฆกราบมีความสุข ครั้งที่หนึ่งกราบที่สองมีความสุขกราบครั้งที่สามมีความสุขสามเทื่อเวลากราบมีความสุขแสดงว่าความนอบน้อมเนี่ยเป็นความสุขที่ดี นะความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นความสุขที่ดีจิตใจผ่องใสจิตใจเบิกบานมองสิ่งที่ดีเป็นความสุขที่ดีกับตัวเจ้าของได้ เนี่ย คิดอยู่แค่นี้เฮ็ดอยู่แค่นี้อยู่เป็นประจำกับชีวิตประจำวันเจ้าของเป็นประโยชน์ล่ะมีความสุขล่ะ อย่าไปถ่าอย่าไปรอคอยเพิ่นว่า อย่าไปแนมทางเพิ่นว่า มัวแต่แนมทางบ่ย่างจักเทื่อมันสิฮอดบ่ รู้บ่ล่ะก็ต้องฟ้าวย่างเพิ่นว่า ย่างพร้อมเฮ็ดพร้อมย่างพร้อมเฮ็ดพร้อมเบิ่งไปพร้อมย่างไปพร้อมเพิ่นว่า เป็นหยังว่าซั่นบอกความเป็นปัจจุบันของเฮาอยู่ในขณะนี้เฮ็ดจังได๋เพิ่นว่าเฮ็ดอยู่เพิ่นว่า บัดนี้แนมทางคือหยังส่องเบิ่งว่าสิไปทางใดบัดก็ย่างไปเลย นั่นคือเบิ่งอนาคตเจ้าของ นั่นแหละคันสิเฝ้าแนมแต่อนาคตอย่างเดียวบ่ย่างไปจักเทื่อมันก็บ่ฮอดเพิ่นว่า พอบ่ไปเสียก็ว่าคือบ่มาฮับแน่เพราะว่า คือบ่มาฮับแน่บ่มาฮับก็บ่บ่มาฮับจักเทื่อคันเฮาบ่ย่าง เริ่มต้นย่างไปก็เลยใกล้ทางเข้าไปทุกเรื่อยใกล้เข้าไปเรื่อยใกล้เข้าไปเรื่อยพอเฮ็ดอยู่เรื่อยนั่นแหละบุญก็คือจังซั่น ตักน้ำใส่ตุ่มอยู่เรื่อยตักตลอดตลอดเนี่ยมันบ่ได้บ่นานมันก็ต้องเต็มเป็นธรรมดา อยู่แค่นั้นเอง มันสิไปยากหยัง มันก็เลยบ่มีแนวยากมันยากอย่างเดียวคือบ่เฮ็ด แม่นบ่มันยากก็เดียวคือขี้คร้านเห็นบ่ อ่ามันยากอย่างเดียวคือความพยายามบ่มีเห็นบ่เป็นจังบ่มีเห็นบ่บ่เชื่อเห็นบ่เป็นหยังจังบ่เชื่อเพราะมันบ่เห็นเป็นหยังจังบ่เห็นจักแล้วมันบ่ย่างมาให้เห็นก็เลยบ่เชื่อเห็นบ่ บาปบุญคุณโทษเห็นบ่ มีแต่เป็นเรื่องเล่าเห็นบ่ เป็นแต่นิทานชาดกเห็นบ่ เป็นแต่เรื่องเล่าสอนต่อๆกันมาก็เลยบ่ฮู้ว่ามีจริงบ่นี่แหละ นั่นแหละคือหมอลำเพิ่นลำให้ฟังเห็นบ่ จักมันมีอีหลีบ่คือมีอีหลีหั่นหมอลำเรื่องเพิ่นเล่าให้ฟังมา สอนเป็นนิทานชาดกมาจังซั่นจังซี่ นั่นแหละตาสู้ซกเพิ่นว่า สกปรกเลอะเทอะเพราะว่ามีแต่ขอเพิ่นว่ามีแต่จนอย่างเดียวเพิ่นว่า นั่นแหละพระเวสสันดรมีแต่ทานมีแต่ให้เพิ่นว่า นั่นแหละก็เลยบ่อดบ่อยากเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเป็นคนมั่งเป็นคนมีเพิ่นว่า แน่ อันนั้นเพิ่นสอนแบบหัน กันหาสาลีคือกันบัดนี้ไปลีอยู่ในน้ำก็เพราะความรักเจ้าของฮักต่อพ่อต่อแม่เพิ่นว่า นั่นแหละสุดท้ายพ่อแม่ให้ไปถึงขนาดนั้นก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองกับพ่อกับแม่ก็เลยบ่ว่าหยังเนี่ย ก็ผลว่าคุณงามความดีที่บ่ถือโทษโกรธเคืองอันนั้นแหละ จังรอดจากพญามารได้จะรอดจากตาสู้โศกได้เนี่ย คนเฮ็ดบ่ถือคนขี้โพคนคนขี้พะโล้สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีตายยังตายด้วยความขี้โพเจ้าของนั่นแหละ ไม่ยังตายกินหลายกินหลายก็ท้องแตกตายนั่นแหละอันนี้ก็คือกันความโลภของความงำเจ้าของก็ตายทิ้งซื่อๆนั่นแหละ ความโกรธคือกันบัดนี้ก็จังซั่นแหละบัด ความหลงก็คือกันก็คือจังซี่ นั่นสิไปยากหยัง เบิ่งเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาบัด เห็นบ่บัดนี้ ลองนับเบิ่งดูนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะโอ้ศาลาหลังนี้จุคนได้เป็นร้อย อ่าจะมีคนไปนั่งอยู่สิบคนบัดนี้มันสิมีความสุขบ่ เฮ้อ อืมเฮาย้านเด้บัดนี้เฮาสิย้านเฮาย้านผีบัดนี้ อืม เป็นจังย้านผีฮู้บ่ยายอ้วน อืมเขามานั่งอยู่นี่ย้านผียังฮู้บ่บัดนี้ ผีไปบีบคอนี่บ่ย้านหรอกคันสิมานั่งเทศน์อยู่นี่ปั๊บมีคนยี่สิบคนนี่ย้านผี ย้านผีหยังบ่ย้านผีขี้โลภมาบีบคอเอา อ่า ย้านผีขี้หลงมาบีบคอเอาเพราะว่าเพราะว่าคนนั่งอยู่บ่โลภบ่โกรธบ่หลง บัดผีขี้หลงมันหลายบัดนี้ย้านผีขี้หลงมาคุบคอเอาบัด ผีขี้โลภมันสิมาคุบคอเอาเนี่ย จังซั่นละบัดนี้หั่นแม่นบ่ล่ะ ให้คิดแล้วก็พิจารณาจังซั่นมันจะเกิดประโยชน์จะเกิดบุญจะเกิดกุศลได้เพิ่นว่า คนตายก็ตายไปคนเกิดก็เกิดมาเพิ่นว่าเกิดก็มาแก่ก็มาเจ็บก็มาตายก็มาก็หมุนไปหมุนมาอยู่นี่บ่จบจบจักสิ้นนี่แหละ อ่ามาลองผิดลองถูกย่างข้องย่างเจ้าของจนเตียนหมดละเป็นจังว่าเตียนบ่ข้องย่างเจ้าของอ่ะเคยเกิดเคยตายเตียนหมดละ เนี่ย เป็นจังเพิ่นจังว่าซั่นอ่ะหม้องนี้เด้เคยเกิดแล้วบ่เกิดแล้วหม้องนี้เด้เคยตายแล้วบ่ตายแล้วเพิ่นว่า นั่นแหละ มันมี นักปราชญ์ผู้นึงเพิ่นว่าคน เนี่ยก็ล่ะ จำชื่อบ่ได้ นี่ล่ะไปขอพร มีคนไปขอพรกับเรา ขอพรหน่อยว่าซั่น เราก็เลยให้พร ไปงานได้บวชบ้านขึ้นบ้านใหม่ขอให้บ้านนี้มีคนแก่ตายว่า ขอให้บ้านนี้มีคนเป็นเด็กตายว่า เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนว่า สาธุ เจ้าของบ้านคิดบ่ออกว่าหมายความว่าจังได หารู้ไหมว่า ขอให้มีแต่คนแก่ที่ตายไป เด็กก็ทยอยตายไปจนแก่แล้วตายไป มีแต่คนแก่ตายทับถมเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนผมว่าความหมายว่า คนหนุ่มไม่ต้องตายเกิดมาแล้วให้เฒ่าตายทุกคนในบ้านหลังเนี่ย เกิดมาแล้วเฒ่าตายทุกคนแบบนี้เป็นคำอวยพรดีบ่ หืมเนี่ย ดีวะ ดีแม่นบ่ล่ะบ่ประสบอุบัติเหตุตายบ่ล่ะบ่ตายกลางคนแม่นบ่ล่ะอายุไขตามอายุเฒ่าแก่จังตายเพิ่นว่า เกิดมากี่ภพกี่ชาติเป็นหมื่นเป็นแสนเฮือนหลังนี้มากับมาทับถมกันเป็นหมื่นเป็นคนก็แก่เฒ่าตายหมดทุกคน บ่มีผู้น้อยผู้หนุ่มตายให้มีแต่ผู้เฒ่าตายอย่างเดียวเป็นหมื่นเป็นแสนอยู่เนี่ย ผู้ฟังบ่รู้เรื่องก็บอกว่าห่วยคือมาอวยพรให้กันจังซี่เพราะว่า เห็นบ่ล่ะ แน่ แต่ว่ามันเป็นไปได้ไหมเพิ่นว่า บาดนี้หั่นต้องฟังว่าความนักปราชญ์ผู้นั้นที่เพิ่นให้พรว่าเป็นอย่างไรเรื่องว่าจังไดเพิ่นก็เลยแปลให้ฟังว่าความหมายของเราว่าผู้ไม่ประมาทในวัยหนุ่ม มักจะส่งเสริมคุณงามความดีตัวเองคือสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของ พอสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของแล้วปั๊บอายุความบ่ประมาทเจ้าของก็เลยครองชีวิตความเป็นวัยหนุ่มไปสู่วัยแก่ได้ ความไม่มีโรคก็เกิดขึ้นเพราะว่ารักษาตัวเองดีประคองตัวเองดี จนเฒ่าจนแก่จนเสร็จอายุไขและตายไป แน่อย่างนี้ก็ว่าเกิดมาไม่ประมาทตายไปตามอายุไข จังสิว่าการอวยพรนี่เป็นธรรมบ่ การอวยพรนี่เป็นสิ่งที่ดีงามบ่ดีงามประเสริฐ แม่นบ่ เปลี่ยนใหม่บาดนี้หั่นคือเฮาให้คนคู่มื้อนี่ล่ะอายุเด้อวันนะสุขะพลัง ขอให้บ่มีโรคบ่มีโศก บ่มีหลงเนี่ยขอให้มีเงินมีทองเป็นหมื่นเป็นแสนเด้อสาธุย่างออกมองเมื่อหอดเฮือนปั๊บไปนอนอยู่หั่น นอนอยู่เฮือนขี้คร้านคือเก่า นั่งคิดคือเก่าเมื่อล่ะโรคมันก็เกิดขึ้นหลงมันก็เกิดขึ้นมันก็เท่านั้นละบาดนี้มันก็ไปไสบ่ได้ ชีวิตคน มันก็ทุกข์ก็ยากคือเก่าบาดนี้คำอวยพรนั่นก็เลยบ่มีประโยชน์หยัง ขอให้มีอายุเห็นป่ะ มีอายุจังไดกลับเมื่อหอดเฮือนยังคิดหลายคือเก่าอยู่ นั่นแหละไม่กินมันก็กินละบาดความดันก็กินละบาดเนี่ยยังคิดหลายคือเก่าอยู่ นั่นอายุมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอายุก็เลยเฒ่าตายบ่ได้ วันนะเพิ่นว่าเพิ่นว่าขอให้มีวันนะที่ดีว่าซั่นกลับไปฮอดป่ายังนินทาเขาอยู่ นั่นแหละยังมาว่าเฮือนข้างๆอยู่ยังนินทาให้เขาอยู่นินทาให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าให้ให้ภรรยาให้สามีอยู่เว้าให้กันเว้าพื้นกันอยู่น่ะนั่นวันนะมันจะดีได้ไงเพราะคิ้วมันจะลดกันมันเบิ่งแล้วมันบ่งาม นะอายุวันนะบ่ได้เลยสองอย่างบัดนี้สุขะว่าซั่นว่าแห้งแล้วใหญ่เลยบาดนี้หั่น สุขะคือความสุขว่าซั่น บ่มีความสุขบาดนี้หั่น เป็นหยังบ่มีความสุขบ่มันยิ้มบ่ออกนี่แหละ เป็นหยังจะยิ้มบ่ออกบาดนี้มันหน้าบูดอยู่นี่หน้าบูดตัวบาดนี้มีแต่คนนินทามีแต่คนว่าให้ แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวไปหม้องใดก็บ่มีแต่หม้องเป็นหม้องงามจักอย่าง วันนั้นบ่อยากได้บุญว่าซั่นบุญอยู่ไสบาดนี้ อ่ะ แม่นล่ะบุญหน้างอมันก็บ่มีแหละ สุขะก็บ่ได้อีกได้บาดนี้หั่น ต่อมาพละบาดนี้หั่นสุขะและพลังบาดนี้หั่นอายุวันนะสุขะพลังบาดนี้พลังได้บาดนี้หั่นความสุขบ่มีบาดนี้บ่ต้องถามถึง นั่นล่ะแห้งจักเหียไปทางใดหมดบาดนี้ลุกก็บ่ขึ้น ไผส่วนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไสก็บ่ไปไผส่วนไปเที่ยวหม้องใดก็บ่ไปกูบ่ไปกูเมื่อยมื้อนี้หั่น กูคิดหลายกูคิดนำบักอันนั้นกูคิดนำบักอันนี้คิดหลายทุกข์หมดเหือหมดแห้ง พลังก็เลยบ่มีบาดนี้ คำพรของพระให้ยามมื้อเช้าไปจังได๋บาดนี้เหี่ยหมดเลยบ่ได้จักแนวเลยอ้าวอายุวันนะสุขะพลังว่าบ่ได้จักแนวเลยบาดนี้สู้ไอ้ตัวแรกบ่ได้บาดนี้หั่น นั่นแหละ นักปราชญ์คนจีนเพิ่นว่านักปราชญ์ชาวจีนคันจำบ่ได้ว่าจี้กง หรือว่าชาวจีนเพิ่นบอกไว้ นั่นแหละขอให้แก่ตายเป็นหมื่นเป็นพันเพิ่นว่านะเป็นร้อยเป็นพันเพิ่นว่าเนี่ย แสดงว่าแก่ตายแสดงว่าอายุก็มีถูกมั้ยล่ะอายุเฒ่าตาย วรรณะก็ดีนะวรรณะดีตัวจังเฒ่าตายได้ สุขะมีความสุขตัวจังเฒ่าตายได้เพิ่นว่ามีพละกำลังที่ดีกำลังที่ดีมาจนถึงท้ายก็จังเฒ่าตายได้ นั่น แม่นบ่ บาดนี้หั่น มึงรู้ว่านี่พรใดอาสิประเสริฐบาดนี้หั่น อยากสร้างพรนี้ให้ประเสริฐต้องคิดอยู่แบบเนี้ยเฮ็ดจังไดอายุไขเฮาจังสิยืนได้ คันสิยืนก็คือเฮ็ดจังซี่แหละคือบอกนี่ล่ะ นั่นแหละ อายุวรรณะสุขะพละเฮ็ดจังไดจังสิอายุที่ดีวรรณะที่ดีสุขะที่ดีพละที่ดี นั่นแหละ เมื่อล่ะข้าพเจ้าว่าบ่สัพพีติโยวิวัชชันตุบัดนี้ขอให้เสนียดจะไล่หนีออกไปเพิ่นว่าไล่ออกไปเพิ่นว่า เป็นหยังเสนียดจะไล่มันหนีออกไปได้หนีออกไปเพราะว่าบุคคลนั้นจิตใจดีถูกบ่ล่ะจิตใจดี มีบุญมีกุศลเกิดขึ้นถูกบ่ล่ะอายุก็เลยดีวรรณะดีสุขะดีพลังดีนั่นเป็นจังซั่นล่ะชีวิตมันอยู่ง่ายๆตามภาษาธรรมง่ายๆแค่นั้นเอง แม่นบ่ นั่นแหละ มันก็ร่มเย็นเป็นสุขละบาดนี่จิตใจคน แม่นบ่ล่ะฮ้อนยังฮู้จักขยับหนีเฮ้ยบาดนี้บ่คาทุกข์ขนาดมันคือบ่ขยับหนีแม่นบ่ อืม ขนาดเห็นบ่ล่ะฮ้อนยังหลบเข้าแต่ห่มเฮ้ยบาดนี้ อ่า บ่คาจิตใจมันฮ้อนฮนน่ะคือสร้างความฮ้อนฮนให้จิตใจเจ้าของเถอะบาดนี้ ไอ้ฮ้อนตัวนี้หลบได้เด้บาดนี้แต่ฮ้อนในใจมันหลบบ่ได้เด้บาดนี้ย่างเมื่อก็ตามหลังไป
ลบฮ้อนมันยาก
ฮะ
ลบฮ้อนมันยาก ลบทุกข์มันยาก
อืมอืม มันยากหม้องใดพระอาจารย์ว่ามันง่ายนะนั่งหลับตาปั๊บคิดเลยโอ้ความสุขพุทโธธัมโมสังโฆง่ายคือหยังนี่มีความสุขแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะเฮ็ดนายังยากกว่าอีกบัดนี้เพื่อสิไถเพื่อสิคาดตกกล้าหว่านกล้าเพื่อสิปลูกเพื่อสิดำเพื่อสิเก็บสิเกี่ยวขึ้นยุงขึ้นสังเอามาใส่กินก็ยังยากอีกบัดนี้หั่น อ่านั่งหนึ่งเข่าไปนั่งกายหน้าผากคิดหลายอยู่หั่นง่วงๆไปหา หมอเข่าพันหมอเข่าไฟไหม้แล้วบัดนี้หั่นนั่นจังซั่นก็มีบัดนี้หั่น อ่าเสงอเบิ่งแต่พระบัดนี้พระบัดนี้สิมาว่าซั่นข้าจะซุ่มกันอยู่เนี่ยพระย่างกายกันบ่ฮู้เมื่อบัดนี้ หั่น จังซั่นก็มีแม่นบ่ นั่น น่ะให้คิดเอาบัดนี้หั่นสิไปยากไงนั่งคิดเอาอยู่แบบนี้ทำอยู่แบบนี้ใจก็เลยมีความสุขเกิดความสุขเกิดขึ้นสบายอกสบายใจได้ อยู่แบบนี้แหละ ข้าสัพว่าอย่าซองทางมันว่าอย่าแง่งทางอย่าซองทางบัดนี้ ให้ซองใจเจ้าของบัดนี้ เบิ่งใจเจ้าของเนี่ยพอเบิ่งใจเจ้าของแล้วไอ้ทางที่ไปมันไปได้ง่ายคือหยังนี่พอหยังบ่ใจเจ้าของเปิดบัดนี้ใจเจ้าของเปิดทางมันก็เปิดแล้วบัดนี้ มันก็จะเป็นจีวีไปอยู่ตัวทางมันจ้องป้องอยู่ตัวบัดนี้เขาเรียกว่าห้อยเขียนเนี่ยบัดนี้ แล่นอยู่คู่มือทางยางแล่นอยู่คู่มือห้อยเขียนมันก็เป็นห้อยอยู่หั่นแหละมันสิหนีไปไสบัดนี้ก็ย่างตามทางนั่นแหละ อืมแม่นบ่ เนี่ยตะกี้คือบอกดีแท้บัดนี้หั่น ไปจักบักหลาจักสิบ่หลงทางมันว่านั่นล่ะมึงไปตามโลดเห็นห้อยเขียนมึงย่างไปโลดบ่หลงหรอก นั่น แม่นบ่ อืมแม่นบ่ยายไผบัดนี้ บักหาเห็ดอันนั้นคือบ่หลงป่าเพิ่นว่า ฮะ เออ คือจำดีแท้ว่าโพดหม้องใดเห็ดออก ถึงว่าล่ะคือจำแม่นแท้ ฮะ บ่เข้าใจเนี่ยมันคือบ่จำบ่แม่นแท้ความดีหั่นน่ะฮะ
ที่ก็ขีดได้
อืม แม่นบ่ ฮะ อืมพูดน่ะมองใดพูดตรงไหนเคยออกกันน่ะมันเคยออกประจำมันคือไปถือขนาดถือเวลาเวลามันอีกจำแม่นขนาดเลยว่ามันเคยออกหม้องใดหั่น เออคันว่ามันออกว่าซั่นบาดนี่หั่นทิ่มหมดกูแนวบาดนี่คู่แล่นมันว่า เอ้ย ใครตัวบาดมันสิบ่หุบสินแล่นพร้อมบางเทื่อมันไปบ่ทัน เออไปบ่ทันเขาย้านเขาญาติ บ่รู้หั่นบ่คาบุญนั่นน่ะคือบ่ย้านเขาญาติแน่บัดนี้หั่นเฮ้อความดีหั่น อืม แม่นบ่ อืม ให้จำว่าซั่นบัดนี้จะท่องทางเฮาเด้อบัดนี้หั่น อืมเข้าใจบ่อย่าเบิ่งทางเฮาบัดนี้หั่นเฮาปูทางมาให้เรียบร้อยแล้วเฮาย่างจะเป็นทางเกียนให้หมดแล้วนะย่างตามทางเกียนนั่นแหละบ่หลงแน่นอน ไปไปตามทางนี่แหละรับรองบ่หลงคดกะยาเขี้ยวกะยากะเลาะซ้ายเลาะขวาไปตามทางนั่นแหละฮอดแน่นอน ฮอดทางแน่นอนฮอดหม่องมันแน่นอน นั่นแหละ แม่นบ่ล่ะจีวีอยู่หลายทางนั่น เข้าใจบ่ทุกข์เจ้าของเฮ็ดเอา สุขก็เจ้าของเฮ็ดเอา นั่นแหละแล้วสิไปโทษไผบาดนี้หั่น มาข้ามือนะยกขึ้นมาสิบนิ้วนะพนมมือสาธุว่าไอ้มือสองอย่างที่ยกขึ้นมาพนมมือเจ้าของสาธุหั่นลองเบิ่งเนี่ยไอ้สองมือเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนฮอดมาตอนนี้เนี่ยมันเฮ็ดหยังมาเนี่ยมืออันนี้ มันเฮ็ดประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยประโยชน์คู่แนวไอ้มือหานิ้วเนี่ย โอ้กูนักเพราะขันหาเนาะกูว่างขันหาถูกไหมล่ะ ว่างขันหานาน มันทุกข์มันยากก็เพราะอันนี้บาดนี้หั่น ขนาดมือสองอย่างเนี่ยพนมมือนานๆดูเนี่ยบ่ได้ อืมมันว่าเป็นบ่ได้บ่เมื่อยเพิ่นว่า นั่นล่ะคันยกมือฟังเทศน์ยังเมื่อยมึงดูหั่นแต่กี้พนมมือเวลาเฮาเว้ากูมือมีคนพนมมือจักคน หึเห็นบ่แสดงว่าหมดแห้งขนาดน่ะพลังบ่มีแล้วนี่หั่นเฮ้อแม่นบ่ยะเตี้ยปกติฟังเทศน์เพิ่นพนมมือจ้อก็อยู่จังซี่เป็นชั่วโมงก็พนมมือได้คุมื้อบ่พนมบ่ได้มันเมื่อยมันลอยมันหมดเหือหมดแห้งนะเมื่อล่ะบ่มีคนบอกคนสอนเพราะว่าบาดนี้หั่นอ่อนไปบาดนี้หั่นเข้าใจบ่ตากระตกบาดนี้หั่นแต่ละคนเบิ่งดูซั่นเมื่อกี้นี่หั่นยิ้มก็บ่ออกบาดนี้หั่นนั่นมันเป็นจังซั่นน่ะอ่าเห็นบ่ลองยิ้มให้มันออกมันกันน่ะเห็นบ่ล่ะเข้าใจบ่ฮะฮะ นั่นเห็นบ่เฮ้ยมันสิเฒ่าไปไสว่าแต่ใจมันบ่เฒ่าเนี่ยมันโตเฒ่าก็อย่ามันใจบ่เฒ่าสิเป็นหยังแม่นบ่นี่เฮาตีสามเฮายังมีความสุขอยู่นี่เฮาบ่เห็นเป็นหยังเลยนี่เห็นบ่เนี่ยสบายใจช่ำอยู่นี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ยเฮานอนตีสามนี่เบิ่งดูเนี่ยยังสบายใจอยู่เนี่ยสิมีหยังให้มีความสุขเห็นหน้าแล้วมีความสุขเป็นได้ว่ามีความสุขบ่นั่นน่ะบ่ได้เห็นหน้านานเบิ่งหน้าเบิ่งดูเขาเจ้าเป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงบ่อายุวรรณะสุขะพละอยู่บ่โอ้วรรณะนี่บ่แม่นได้สีสันวรรณะบ่มีเลยเมื่อเลี้ยวเบิ่งผู้ใดก็จีวีเท่านั้นเป็นจังตากแดดหลายบ่ดำหน้าหลายบ่ฮะฮะฮะ
เลาะหาเสียง
ไปดำหน้าล้างจ้างหลายบ่
มาแล้วมันมาต่อนายก
เออเห็นบ่เบิ่งดูซั่นน่ะหน้าน่ะก็ดำบ่แห้งแล้วบาดนี้มาหน้าดำบ่ยังบ่แห้งบัดหน้าดำมายกบาดนี้หั่นแม่นบ่ล่ะเจอหน้าดำมาเจอหน้ายกบาดนี้หั่นเบิ่งแห้งหนักเข้าไปใหญ่บาดนี้เบิ่งดูซั่นนั่นแหละบ่เนี่ย
โอ้ย
เออเออนายกเพิ่นว่าบาดนี้พี่บาดนี้เอาความหมายมานายกอยู่พี่บาดนี้นายกแล้วมาฟังบาดนี้เทศมนตรีบาดนี้เฮาสิเทศให้ฟังบาดนี้นั่นแหละนี่แหละมาเนี่ยเฮาว่าอยู่นายกแล้วมาเทศนะเฮาเฮาสิเทศให้ฟังบาดนี้นั่นแหละเทศมนตรีบาดนี้เฮ็ดให้มนต์มนต์เป็นคิงได้บาดนี้หั่นอ่ามนต์เอาเลยตีให้มันเข็ดมันหลาบเลยไอ้ไอ้ความทุกข์ความโศกเนี่ยเห็นไหมล่ะให้มันออกไปเลยบาดนี้นั่นแหละนั่นแหละหน้าเฮาดำไว้แล้วเพิ่นว่าพอดำไว้แล้วมันก็ยุ่งมันยากมันดำบาดนี้พอดำแล้วไปยกไปย่อหยังมันก็บ่จบจักเทื่อแล้วก็หน้ายกละบาดนี้เห็นบ่บาดนี้ก็ค่อยมันอยู่หั่นละบาดนี้หั่นนั่นละบาดนี้มันก็เลยยุ่งมันก็เลยยากอ่าเขาสั่นบอกมึงบ้านมาสิแซวเพิ่นบอกโอ้ตายขนาดบ่ทันได้เปลี่ยนในข้อกองแล้วกองต้องพวงมาลัยคาคออยู่หั่นมันโกงเจ้าพวงนึงอะมันหนักแล้วพวงมาลัย
หายใจก็บ่ได้ค่าเข้ามา
หาย หายใจบาดนี้พาเข้ามาคือกันบาดนี้หั่นเบิ่งดูจักผืนสิผูกให้นี่ว่าซั่นโอ้นับเป็นบ่จักสิบผืนบาดนี้จับดึงเข้าไปเบิ่งดึงพุ่งเข้าไปมันสิหายใจบ่ออกแม่นบ่ให้เป็นจังซั่นบาดนี้หั่นนั่นล่ะหน้าดำมันทุกข์แม่นบ่ล่ะหน้ายกมันหนักบ่ว่ามาพักที่นาบุญพอมาถึงนาบุญแล้วสบายเลยบาดนี้มีความสุขที่สุดบาดแม่นบ่ล่ะหน้าดำมันดำหน้ายกมันหนักมาพักที่นาบุญสุขที่สุดอายุสิริวัณณะสุขะพละบาดนี้รับพรบาดนี้